กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด subscribe เพื่อรับการแจ้งเตือนไม่พลาดตอนต่อไป หรือกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้พริมรินอ่านให้ฟัง หากฟินสุดๆ ช่วยค่ากาแฟเป็น Super Thanks ก็ได้ค่ะ ต้องการซื้อดีบุ๊กหรือฟังนิยายเต็มไม่ตัด NC สามารถกดโหลดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้วิดีโอ
เรื่องสุดแสนร้าย ตอนที่2สุดแสน สุดแสนลากกระเป๋า ใบไม่ได้ใหญ่มากนัก สีชมพูหวานแหววของน้องสาวคนใหม่ บ้านพื้นไม้ แผ่นกระดานไม้สักสีทอง ขัดเงาจนมันวับ เวลาลากแล้วเกิดเสียงกึกกัก เทียนหอม มองร่างสูงเก้งก้าง ผอมเกรงผิวคล้ำ ทรงผมรองหวี อย่างเด็กมัธยม ท่าทางกระฟัดกระเฟียดน่าดู ตั้งแต่เริ่มเห็นน้ำตาเม็ดใหญ่ร่วงจากดวงตาเธอ ทั้งสองนิ่งเงียบ ระหว่างเดินไปห้องนอนใหม่ บ้านหลังนี้ คล้ายบ้านแฝดโบราณ แต่ขนาดใหญ่กว่ามาก แบ่งพื้นที่ชัดเจน ระหว่างซีกฝั่งห้องนอนของพ่อกับแม่ และของลูกๆ เทียนหอม เดินผ่านห้องนั่งเล่นโถงกลาง มีจอโทรทัศน์ขนาดใหญ่ และโซฟาหนังแท้นุ่มน่านอน หน้าต่างเป็นบานเฟี้ยม ยาวตั้งแต่เพดานจดพื้นแบบยาว เปิดออกมองเห็นค่ายมวยไกลๆ ฝั่งซ้ายเป็นห้องออกกำลังกาย ดูไปแล้ว คล้ายยิมน้อยๆ เครื่องเล่นสารพัด ห้องนี้ห้องหนังสือ จะเข้าไปใช้ก็ได้ แต่เข้าไปแล้วอย่ากวนเวลาเฮียเสืออยู่
เฮียเสือ
ลูกคนโตของพ่อครูสถิต เธอเอี้ยวหน้ากลับไปหาสุดแสนทันที แต่พอเห็นมุมปากโค้งขึ้น จึงได้รู้ว่าเขาเพียงพูดเล่น ถึงแล้ว ห้องแรกเป็นห้องเฮียเสือ นี่ห้องพี่ และนี่ เขาผลักประตูออกกว้าง เดินนำเข้าไปก่อน ห้องน้องหอม เทียนหอม มองหน้าเขาก่อนหันกลับไปมองห้องนอนตัวเอง หน้าต่างไม้ เปิดออกทุกบาน และผ้าม่านสีขาวนวลตา ชายผ้าเย็บติดด้วยระบายโครเชต์ลูกไม้ เตียงนอนขนาด3 ฟุตครึ่ง ปูผ้าสีชมพูอ่อน และกองทัพตุ๊กตาที่กินพื้นที่นอนไปเกือบครึ่ง นี่ห้องน้ำมีประตูสองด้าน เทียนหอมเดินตามเข้าไป แล้วชะโงกดูห้องน้ำขนาดไม่กว้างมากนัก แต่สะอาดดี ตกแต่งทันสมัย ผิดไปจากเรือนไทยที่ทำจากไม้
ทำไมมีประตูสองด้าน
สุดแสนยิ้มแยกเขี้ยว เดินนำไปเปิดประตูอีกด้านออก ทำให้เธอมองเห็นห้องนอนอีกห้อง เสื้อผ้ากองทิ้งเกลื่อนกราด ห้องพี่เองไม่มีความจำเป็นไม่ต้องเข้ามา เธอมองเร็วๆหนึ่งครั้ง เตียงตั้งชิดริมหน้าต่าง อีกด้านเป็นโต๊ะคอมพิวเตอร์ ซึ่งเกมออนไลน์ยังเปิดค้างอยู่
แล้วเราจะแบ่งใช้ห้องน้ำกันยังไงล่ะ
เธอเห็นคิ้วเรียงสวยได้รูป ผิดไปจากเด็กหนุ่มทั่วไป โก่งขึ้นข้างหนึ่ง ก็ถ้าได้ยินเสียงไม่ต้องเข้ามา ง่ายๆ เทียนหอมพยักหน้าเข้าใจ มือจับลูกบิด ตั้งท่าปิดประตู แต่สุดแสนดึงไว้เสียก่อน ก้มหน้าในร่างเด็กที่สูงกว่ามากลงมอง ส่งสายตาและรอยยิ้มที่ทำให้เธอเสียวสันหลังวูบ เขาว่ากันว่าในช่วงจังหวะแรกของการรู้จักกัน ควรทำบางสิ่งบางอย่างให้กัน เพื่อเป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจ เทียนหอมหน้านิ่วทันที แต่ยังไม่เอ่ยอะไรออกมา ตามพี่มานี่ เธอมองสุดแสน เดินออกจากห้องทางประตูห้องนอนตัวเอง แล้วเปิดกว้างคาไว้ ยืนรอให้เธอเดินตาม และน้องเล็กคนสุดท้องหมาดๆอย่างเธอ จะทำอะไรได้ นอกจากเดินตามพี่ชายที่ได้รู้จักกันวันแรก เขายกมือพาดไหล่เล็กของเธอทันที พลางเดินไปด้วย ออกแรงเพียงนิดหน่อย ดันร่าง จนเธอต้องเร่งฝีเท้าตามไป อีกฟากของเรือนไทย ดวงตากลมโต ยังเพ่งมองทางนิ่งเงียบ เสียงผิวปากอารมณ์ดีจากพี่ชาย สุดแสนย่างเท้าลงจังหวะคล้ายเต้นรำ พามาหยุดที่หน้าห้อง ทำจากไม้สักบานใหญ่ ลวดลายแกะสลักมังกร ลงสีฟ้าเขียวแดงส้ม เธอแหงนมองหน้า แล้วเกือบถอยฉากออก เด็กชายอายุ15คนนี้ ไม่ธรรมดาเลย ขนาดเด็กอย่างเธอ ยังรู้สึกได้ เดี๋ยวน้องหอมคนดีเข้าไปในห้องนะครับ
ห้องใครคะ
ห้องพ่อ เธอรีบขืนตัวทันที แม้ยังเด็ก แต่เธอฉลาดพอ ต้องไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆ เอาน่า ไหนว่าต้องพิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจ
หนูพูดเมื่อไหร่
ในใจไง พี่ได้ยิน เทียนหอม เบิกตากลมขยับปากค้าน แต่สุดแสนเปิดประตูห้องนอนพ่อครูสถิตผลักจนกว้างชี้นิ้วไปยังมุมห้อง นั่น ตู้เซฟ รหัส 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 หยิบมา10,000รู้จักไหมแบงค์สีเทา10 ใบ
รู้จัก หนูโตพอแล้ว แต่ไม่
ฝ่ามือบนไหล่เล็กบีบลงแรงแน่นขึ้น โน้มหน้าหล่อผิวคล้ำใกล้ใบหูพร้อมรอยยิ้มเหี้ยมเกรียม เรื่องมันมีอยู่ว่า เราจะผูกติดกันด้วยห้องน้ำ คงไม่สนุกแน่ ถ้าน้องหอมจะไม่ได้ใช้มัน ในตอนที่กำลังปวด ขี้ ตอนนี้ขนแขนเธอลุกเกลียวตั้งชันไม่ใช่สิ ขนลุกไปทั้งตัวเลยต่างหากดวงตาคมกล้าคู่นี้ทำให้เธอรู้ว่าเด็กชายคนนี้เอาจริงเธอเบือนหน้าออกแล้วจ้องมองตู้เซฟนิรภัยเสียงทุ้มดังข้างหูยังสั่งการต่อ กดเลขเสร็จแล้วหมุนซ้าย1ขวา2ซ้าย2ขวา1
อะอึก ในเมื่อพี่รู้รหัส ทำไมไม่ทำเอง
ถ้าพี่ทำน้องหอมจะไม่ได้พิสูจน์ตัวเองนะสิครับ แล้วสุดแสนก็ผลักร่างเธอให้เข้าไปในห้องโดยที่เขายืนรอหน้าประตูดูต้นทางเทียนหอมสูดลมหายใจลึกเข้าปอดตัดสินใจเร่งฝีเท้าตรงไปยังตู้เซฟทำให้มันจบๆเสร็จๆแล้วอยู่ให้ห่างพี่ชายคนดี
1 2 3 4
ไม่ต้องนับหยิบมาทั้งปึกเลย เทียนหอมตาโตเอี้ยวหน้ากลับไปมองหน้าสุดแสน
นี่มัน100,000เลยนะ
นั่นแหละกำลังดีเอามาเลย เธอหันกลับไปมองกองเงินมหึมาในตู้เซฟไม่รู้ว่าพ่อครูได้นับไว้บ้างหรือเปล่าถ้านับไว้ก็คงถึงคราวซวยของเธอได้เก็บกระเป๋าลาก่อนออกจากบ้านใหม่ เธอยื่นเงินปึกใหญ่ให้สุดแสนรอยยิ้มกว้างชอบใจขณะรับไปแล้วดึงออกมา2 ใบยัดใส่คอเสื้อเทียนหอม นี่ค่าจ้าง
หนูจะฟ้องพ่อครู
เธอโพร่งออกมาหน้าตาแดงก่ำน้ำตาใกล้จะไหลลงมารอมร่อ ฟ้องว่าอะไร
ว่าพี่แสนขโมยเงิน
ใครขโมยกันแน่ เขาจับเงินที่เหลือปึกใหญ่ยัดใส่ข้างในกางเกงจนตุงแล้วโอบไหล่เล็กไว้ พี่ว่าคงไม่ดีแน่ถ้าพ่อรู้ว่าเธอเป็นพวกหัวขโมย พูดไป พางดันร่างเล็กของเธอไปด้วย
ฮะ
น่าเสียดายนะ เป็นถึงลูกของบิ๊กเอ็มแต่ดันเป็นพวกลักเล็กขโมยน้อย เทียนหอมไปไม่ถูกเมื่อเจอเข้ากับพวกอาชญากรตัวร้ายในบ้านพ่อครู แรงเด็กผู้ชายยังดันจนกระทั่งถึงห้องนอนสุดแสน เขากระชากน้องสาวคนใหม่เข้าไปในห้องปิดประตูลงก่อน ต่อไปนี้เธอจะได้รับความไว้วางใจจากฉัน เข้าออกห้องนี้ได้ตามสบาย แต่ห้ามย้ายของ ห้ามแตะคอม เข้าใจ ดวงหน้าของเด็กหญิงยังมองตามพี่ชายแสนดีที่ล้วงเอาเงินปึกใหญ่ออกมานั่งนับ แล้วยัดเข้าไปในปลอกหมอนหนึ่งปึก ยัดไว้บนหีบเหล็ก บนตู้เสื้อผ้าอีกหนึ่งปึก ส่วนปึกสุดท้าย เขาเลื่อนกล่องไม้อัดเก่าออกมาจากใต้เตียง ยัดเงินลงเก็บ ตลอดเวลา เขาทำเหมือนว่าเทียนหอมไม่ได้อยู่ในห้อง จากนั้นกลับไปนั่งลงหน้าคอมพิวเตอร์ ยกหูฟังขึ้นสวม เรียบร้อยแล้ว ดิวเลยผมซื้อ โอนเดี๋ยวนี้ เทียนหอมลมแทบจับ ตากลมโต มองด้านหลังท้ายทอยหัวเกรียนของเด็กมัธยมกำลังซื้อขายแลกเปลี่ยนอาวุธในเกมออนไลน์ด้วยราคา 12,000 และเธอกลายเป็นผู้สมรู้ร่วมคิด ตีนแมว นักย่องเบา ไม่ว่าจะเรียกด้วยคำว่าอะไร แต่มันคือ ขโมย
พี่แสนขโมยเงินพ่อครูมาซื้อของในเกม
สุดแสนเอี้ยวหน้ากลับมาหาเธอ แล้วส่งรอยยิ้ม รอยโค้งมุมปากทำให้เทียนหอมรู้ตัวได้ในที่สุดว่า เธอได้กลายเป็นลูกกระจอกของสุดแสนแล้ว เป็นที่เรียบร้อย
ต้องการซื้ออีบุ๊กหรือฟังนิยายเต็มไม่ตัด NC สามารถกดโหลดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้วิดีโอ แล้วพบกันในตอนต่อไปกับช่องหนังสือเสียงนิยายโรมาน พริมรินอ่านให้ฟัง